สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับนาสีมีข่าว
Breaking News โรงเรียนบ้านนาสี กลุ่มเครือข่ายโรงเรียนมหาธาตุเจดีย์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขตสี่ครับ
ประจำวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
กระผมเด็กชายพีรพลพาชัย นักเรียนชั้นป .หก ครับ
และดิฉันเด็กหญิงอรชนกสุดานักเรียนชั้นป .ห้า ค่ะ
กิจกรรมถวายเทียนพรรษา เนื่องในวันเข้าพรรษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันศุกร์ที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านนาสี นำโดย นายกิติมาพรสมบัติกูล ผู้อำนวยการโรงเรียน ได้มอบหมายให้คณะครู นำนักเรียน โรงเรียนบ้านนาสี ร่วมพิธี ถวายเทียนพรรษา เนื่องในวันเข้าพรรษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดศรีสมพร
ยามเช้าพร้อมคำยินดี ทุกคนต่างมาพบกัน บรรยากาศส่งรื่นจริง พวกเรายินดีสุขใจ โรงเรียนบ้านนาสี มีสุขเสมอไป ผู้เรียนมีสุขภาวะสุนทรียภาพในใจ โรงเรียนบ้านนาสี เรียนรู้และพัฒนา ที่นี่พร้อมจะก้าวหน้าด้วยหัวใจเรา
เพื่อเป็นการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม ให้กับคณะครู และนักเรียนอีกทั้งยังได้สืบสานประเพณี ไทย การกระทำความดียึดมั่นในหลักธรรมทางศาสนา และวัฒนธรรมที่ดีงามค่ะ
โรงเรียนบ้านนาสี เรียนดีมีความสุขสร้างคนดีมีวินัยใฝ่ศึกษาวันไป นำการพัฒนา รักษาสิ่งแวดล้อม ชุมชนช่วยเหลือกัน บริเวณสะอาดงาม โรงเรียนบ้านนาสี มีสุขเสมอไป ผู้เรียนมีสุขภาวะสุนทรียภาพในใจ ยามเช้าพร้อมคำยินดี ทุกคนต่างมาพบกัน บรรยากาศสมรื่นจริง พวกเรายินดีสุขใจ โรงเรียนบ้านนาสี มีสุขเสมอไป ผู้เรียนมีสุขภาวะสุนทรียภาพในใจ โรงเรียนบ้านนาสีเรียนรู้และพัฒนา ที่นี่พร้อมจะก้าวหน้าด้วยหัวใจเรารวมกัน ยามเช้าพร้อมคำยินดี ทุกคนต่างมาพบกัน บรรยากาศสมรื่นจริง พวกเรายินดีสุขใจ โรงเรียนบ้านนาสี มีสุขเสมอไป ผู้เรียนมีสุขภาวะสุนทรียภาพในใจ โรงเรียนบ้านนาสีเรียนรู้และพัฒนา ที่นี่พร้อมจะก้าวหน้าด้วยหัวใจเรารวมกัน โรงเรียนบ้านนาสี มีสุขเสมอไป ผู้เรียนมีสุขภาวะสุนทรียภาพในใจ